YoY QoQ คืออะไร YoY หรือ Year on Year ก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างช่วงเวลาเดียวกันเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เช่น งบการเงินของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งจะออกทุกไตรมาสหรือทุก 3 เดือน ไตรมาสที่ 1 เนี่ยจะเรียกว่า Quarter 1 หรือ Q1 เปรียบเทียบรายได้ Q1 ปี 66 เท่ากับ 100 ล้านบาท Q1 ปี 67 เท่ากับ 120 ล้านบาท รายได้ใน Q1 ปี 67 เพิ่มขึ้นกว่า Q1 ปี 66 จาก 100 ล้านเป็น 120 ล้าน คิดเป็นเพิ่มขึ้น 20% Year on Year QoQ หรือ Quarter on Quarter คือการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างช่วงเวลาเดียวกันเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า เช่น เปรียบเทียบรายได้ Q4 ปี 66 เท่ากับ 105 ล้านบาท Q1 ปี 67 เท่ากับ 120 ล้านบาท รายได้ใน Q1 ปี 67 เพิ่มขึ้นกว่า Q4 ปี 66 จาก 105 ล้านเป็น 120 ล้าน คิดเป็นเพิ่มขึ้น 14.29% Q on Q ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ